มันสวยจริงนะครับผม นี่ ถ้าสมมุตินะครับเราสั่งซื้อตัวขอบเป็นสีใสนะครับ มันก็ผ่านมาหนึ่งปีก็สวัสดีครับผม PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมาแกะกล่องแล้วก็รีวิวนะครับผมในเคสของยี่ห้อ CASETiFY นะครับกับ iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับที่ผมอยู่ในมือผมนะครับก็คือสีทองนะครับผมนี่เลยนี่ครับสิบสี่ Pro Max นะครับนี่อันนี้คือเคสของยี่ห้อ CASETiFY นะครับเดี๋ยวพี่จะทำการแกะกล่องเลยนะครับอันนี้พี่สั่งมาจากนอกนะครับผมจากเว็บของ CASETiFY ครับเพื่อนๆก็ลองไปหาดูนะครับใน Google search หาคำว่า CASETiFY นะครับก็จะอยู่แรกๆครับผมในการสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวผมขอแกะกล่องเลยนะนี่นี่ครับก็รอของประมาณสักสองอาทิตย์ครับประมาณนี้เจ็ดวันประมาณเจ็ดวันประมาณสองอาทิตย์นี่แหละครับผมนี่นี่ครับในกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือภายนอกกล่องนะครับก็เป็นแบบนี้เลยที่ส่งมาให้เรานะครับก็เป็นสกรีนโลโก้ CASETiFY นะครับแล้วก็จะเป็นซองแบบนี้ปึ๊บนี่อันนี้เป็นของตัวพี่สาวผมนะครับที่สั่งมาใช้กับตัว iPhone สิบสี่ Pro Max สีทองนะครับนี่เห็นว่าเป็นสีตรงนี้ครับเป็นสีม่วงนะครับผมเป็น Impact Case นะครับนี่เลยอันนี้รุ่นตัวธรรมดานะครับไม่ใช่ตัว MagSafe นะครับผมนี่นี่ครับบอกเลยว่าสวยจริงครับผมในการใช้งานนะครับดูครับคือมันสวยจริงเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอทำการลอกตัวฟิล์มออกเลยนะครับในอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับเป็นแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นโลโก้นะครับผมบอกว่าเรานะครับผมใช้วัสดุรีไซเคิลนะครับเพื่อจริงๆก็ประหยัดงบง่ายๆในการผลิตนะครับผมอันนี้ก็คือสติกเกอร์บอกว่าเป็นของแท้นะครับผมนี่เลยล็อกได้นะครับผมติดเข้าคืนได้ปึ๊บนี่ก็หมดแล้วครับผมด้านหลังกับด้านหน้านะครับผมแนะนำนะครับผมว่ายี่ห้อนี้นะผมแนะนำว่าให้ติดฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มไฮโดรเจลนะครับผมก็คือมันป้องกันนะครับมันเป็นรอยง่ายมากนะยี่ห้อเนี้ยการป้องกันเนี่ยผมให้แบบไม่เต็มสิบนะครับแต่ความสวยงามเนี่ยยี่ห้อนี้สิบเต็มสิบถ้าเรื่องคุณภาพเนี่ยถ้าต้องการคุณภาพที่มันทนทนไปยี่ห้ออื่นนะครับถ้าต้องป้องกันความสวยงามเนี่ยยังไง CASETiFY คือตอบโจทย์ครับนี่ผมใช้งานเกือบปีนะครับที่ผมใช้งานมาก่อนนี้ผมเคยเห็นพี่สาวผมใช้งานมาก็ไม่เหลืองนะครับแต่ถ้าตัวติดตัวฟิล์มหลังป้องกันครับบางคนอาจจะไม่ติดก็ได้แต่อย่างว่าถ้าผมคุณค่าทางจิตใจครับผมถ้ามันเป็นรอยบางคนเขาก็น้อยเนาะแต่แนะนำครับติดฟิล์มก็ดีหรือว่าไม่ติดฟิล์มก็ดีครับนี่เลยนี่ครับ เดี๋ยวผมขอทำการนะครับผม ทำการใส่เคสเลยนะครับ นี่นะ วิธีการใส่เคสนะครับ ก็ใส่ ง่ายๆครับผม ทุกรุ่นครับ เราดันตรงนี้ครับ มาด้านข้างครับผม นี่ นี่เห็นไหมปึ๊บ ตัวกล้องครับ ดันแรงๆครับผม ในการใช้งาน จริงๆมันต้องใช้แรงมากนะครับผม นี่ ดันครับทุกมุมเรียบร้อยครับผม ในการใส่เคสเรียบร้อยครับ นี่ ปึ๊บ กดง่ายครับ สไตล์ของ CASETiFY ครับ ตัวด้านข้างครับผม คือปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนี่ เห็นไหม มัน กดง่ายมากเลยนะครับผม กดง่ายจริงครับ นี่นี่ครับ ดูครับว่ามันสวยจริงนะครับผม นี่ ถ้าสมมุตินะครับเราสั่งซื้อตัวขอบเป็นสีใสนะครับ มันก็ผ่านมาหนึ่งปีก็เคสเหลืองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ยี่ห้อนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้อวยนะ มันเหลืองจริงครับ ใช้ไปนานๆเนี่ยเหลืองจริงนะ ไม่ได้อวยนะครับ แนะนำว่าถ้าซื้อเคสของยี่ห้อ CASETiFY จะเป็นขอบสีอื่นก็ได้ผมยกเว้นอย่าไปซื้อขอบใสนะครับ ถ้าเป็นขอบสีนี้หรือว่าสีชมพู หรือว่าสีดำๆนะครับที่ผมใช้ประจำเนี่ยมันจะป้องกันขอบเหลืองได้นะครับ หรือว่าด้านหลังนะครับผม ถ้าเป็นใสก็คือป้องกันได้อยู่ติดตัวฟิล์มนะครับ ผมป้องกันได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบใสนี้ก็คือทำใจเลยครับว่าเหลืองจริงครับ ในการใช้งานเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมด้านหลังช้าๆเลย ดูนะครับว่า โหมันสวยจริงนะครับผมการสกรีนลายนี้ผมชอบนะครับผม นี่ใส่แล้ว สวยจริงครับ บอกเลยว่าความสวยเนี่ยผมให้เต็มตลอด แต่ความทนทานเนี่ยก็ตามนั้นครับผมไม่ทนครับ บอกเลยว่าไม่ทน ถ้าต้องการความทนทานไป Rhino Shield ที่ว่ามันมีเทคโนโลยีการป้องกันเคสเหลืองนะครับ พวกยี่ห้อ Rhino Shield นะครับผมคือว่าโอเค แล้วก็ Device Case เนี่ยก็ถือว่าโอเคครับ ป้องกันเคสเหลืองทนทานครับพวกยี่ห้อนี้ แต่ถ้าป้องกันความสวยงามก็ยี่ห้อนี้ตอบโจทย์นะครับ นี่ดูครับปุ่มด้านนี้ โหมันสวยงามมากเลย พกแล้วแบบ สวยจริงครับ ดูดูใกล้ๆเห็นไหมครับว่าตัวเลนนะครับผมมันจะพอดีกับตัวเลน เราสามารถติดตั้งตัวครอบเลนนะครับผมใส่เพิ่มได้อันนี้คือไม่ได้ติดตั้งนะครับผมตัวครอบเลนนะครับผมในอนาคตจะติดตั้งอยู่ครับ มันก็จะนูนขึ้นนิดหน่อยครับผมถือว่ามันจะพอดีตัวเคสของครับโลโก้สตินครับว่า CASETiFY นะครับตรงนี้นี่อันนี้เป็น Impact Case ครับก็จะมีสีขาวอยู่ข้างในนะครับ นี่ครับด้านหน้าก็จะอันนี้ติดฟิล์มของตัวฟิล์มเต็มจอนะครับเห็นไหมครับว่ามันไม่ได้กินขอบนะครับเดี๋ยวปิดให้ดู นี่ นี่ครับไม่ได้กินขอบ นี่ครับ มันจะมีอะไรที่คล้ายๆแต่จริงๆมันไม่ใช่ฟุ้งฟิ้งนะครับมันคือการใช้พวกเทคโนโลยีที่ผลิตโดยใช้แบบว่ารีไซเคิลครับมันเลยมีจุดที่บ่งบอกว่าเอ๊ะวัสดุนี้เป็นวัสดุที่รีไซเคิลนะนี่ สวยงามครับผมในการใช้งานนะครับ ที่พี่ใช้งานตัวนี้มานะครับ ก็รู้สึกว่าตัว CASETiFY ถือว่าเป็นเคสที่ตอบโจทย์ครับในการใช้งานความสวยงามพี่บอกเลยว่า สิบ เต็ม สิบ แต่ความทนทานย้ำอีกครั้งว่ามันไม่ทนครับ ถ้าใส่เคสสีใส โอกาสเหลืองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่มีโอกาสที่จะไม่เหลืองครับ ยี่ห้อนี้ผมบอกเลยว่าเหลืองจริงครับผมในการใช้งานขอบพี่แนะนำเลยว่าเป็นขอบสีอื่น เป็นขอบสีแดง สีชมพู สีนี้ก็ได้ หรือว่าสีดำก็ได้ครับ อย่าไปใช้สีใสนะครับ เพราะว่าสีใสใช้ปั๊บ โอเคครับ เหลืองเลยครับผมในการใช้งานนะครับ สำหรับวันนี้ PrePlay ก็จะไปเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ